เจ็บท้องครับน้องเจ็บท้องครับเจ็บท้องนึกว่าท้องเสียครับแม่
ไม่ได้ตรวจเลย
โทรบอกว่าเจ็บท้องเฉยๆเนาะ โทรมาถามที่
เด็กชายเด็กชาย มีอนาคดา อนาคดา ครบหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้เลย แจ้งญาติ เราเราแจ้งญาติไหม ปีหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าท้องไม่รู้ว่าอะไรเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้เช็คประจำเดือนมาก็ไม่ไม่ได้ตรวจ ก็เลยเช้าไม่โทรแจ้งว่าปวดท้อง รู้รู้ไหมว่ามีเด็ก
ไม่รู้นึกว่าปวดท้อง
เข้า
บอกลูกเลย พูดเลยลูก พูดเลย
ไปสู่สุคตินะลูก
หรือว่าไง
ใช่ครับ
ตอนนอนหรือว่าไง
ไม่ครับปกตินอนเช้าครับ
นอนเช้า
อืม
ทำงานกันทำงาน
งานดึก
ทำงานร้านเหล้า
อืม
ครับไม่รู้เลยว่าท้องไม่รู้อะไรปวดก็เพียงปวดท้องแล้วเดินเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บ แล้วเพิ่งรู้หรือว่าไง ออกมาเขาเปิดประตูมาเพิ่งเห็น
ตอนโทรเรียกรถ
อืม
ตัวเล็ก
อ้วนไหมอ้วนไหม
ครับ
ไม่ท้องเขาท้องก็จะโตไหม
ไม่ค่อยตัวครับ
แล้ว
ปกติใช่ไหม
อืม
ใส่อะไรรัดรัดได้ไหม
ไม่ครับ
แล้วแล้วตอนเข้าห้องน้ำแฟนได้ร้องได้อะไรไหม
นอนครับบอกว่าเจ็บท้องนะครับเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
อ๋อร้องร้องนานไหมตอนตอนร้อง
ผมก็โทรเรียกรถเลย
ตอนที่ อืมตอนที่เข้าเข้าห้องน้ำเนี่ยคือเลือดเลือดไหลเหรอ อ๋อ แต่ว่าไม่เอะใจไม่เคยพากันไปตรวจครรภ์เลย
เจ็บท้องครับน้องเจ็บท้องครับ
อ๋อ
เจ็บท้องนึกว่าท้องเสียครับแม่
แล้วรู้ไหมแฟนเราอ่าตั้งครรภ์
ไม่รู้ครับเพราะไม่ได้ตรวจครับ
อ๋อคบหากันนานเลย
ก็ปีเกือบปีแล้วครับอยู่ด้วยกันเกือบปีแล้วครับ
อ๋อ แล้วทำไมไม่รู้ว่าตั้งครรภ์
ไม่ได้ตรวจนะครับ
แล้วประจำเดือนแฟนไม่มาเหรอไม่ได้สงสัยเหรอ
สงสัยครับแต่ว่าไม่ได้ตรวจครับจำเดือนไม่มานานแล้วครับแต่ไม่ได้ตรวจ
อ๋อ แล้วไม่ผิดสังเกตเหรอรูปร่างแฟน
ไม่ครับก็ปกติครับ ท้องไม่ใหญ่ครับ
อ๋อท้องไม่ใหญ่แล้วช่วงมีอาการมีอาการไงแฟนมี
เพิ่งเพิ่งมีอาการวันนี้นะครับเจ็บท้องวันนี้นึกว่าท้องเสียครับ
อา แล้วพอเข้าห้องน้ำแล้วมารู้ไงว่าเอ่อท้อง
เพิ่งรู้ครับ เพิ่งเพิ่งเห็นออกมาก็เพิ่งรู้ครับ
อ๋อ แล้วแฟนเราเนี่ย คลอดลูกออกมาเลยเหรอคลอดเองเหรอหรือมีคนมาช่วยเจ้าหน้าที่มาช่วย
ใช่ครับ คลอดเองครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
เราคิดยังไงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เสียใจครับ
อืม เป็นผู้หญิงผู้ชายพอรู้ไหมเพศ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ แล้วต่อไปเราจะทำยังไงต่อ
ไม่รู้ว่าพี่
ทำพากันทำงานหรือเรียน
ทำงานครับ
ทำงานที่ไหน
ที่ร้านอาหารครับ
อืมทั้งคู่เหรอ ไปพบรักกันที่ไหน
เจอกันที่ร้านอาหารนะครับ
ร้านที่เราทำงานเหรอ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ